โอเค เช้านี้ ก็ขอมาแชร์ ขอตั้งชื่อเรื่องว่า อย่าคิดเล็กคิดน้อย และด้อยค่าสิ่งใด ยาวไหมประมาณนี้แล้วกันนะครับ สิ่งที่อยากจะพูด จริงๆ เมื่อเช้านี้มีโปรเจกต์ใหม่ที่วิ่งลองรันวันนี้ แล้วก็ทำ ASMR มาด้วยนะครับ แล้วไม่เกี่ยวอะไรกับเรื่องอย่าคิดเล็กคิดน้อยใช่ไหมครับ ก็โอเค เรามาเริ่มเรื่องกันในประเด็นอย่าคิดเล็กคิดน้อยเลย ไอ้คำว่าคิดเล็กคิดน้อย ก็คือเก็บรายละเอียด แต่ถามว่าเก็บรายละเอียดดีไหม มันเป็นสิ่งที่ดีนะครับ แต่ถ้ามันมากเกินไป เราก็จะเรียกว่าคิดเล็กคิดน้อย ไม่ว่าจะการกิน การอยู่ การใช้จ่าย การซื้อของ การบริจาคทุกอย่างเลยนะฮะ เราลองมาคิดเป็นตัวอย่างง่ายๆ อย่างเช่นการกินการอยู่ บางทีเราก็มีความประหยัดกินเป็นประจำ ข้าวแกงก๋วยเตี๋ยว หรือบางครั้งเราก็ต้องไปกินอาหารที่มันมีราคาบ้าง ตามเทศกาล ตามวาระต่างๆ คราวนี้เวลาที่เราไปกินลักษณะอย่างนั้นเนี่ย เราก็อย่าไปคิดเล็กคิดน้อยเรื่องถูกแพงมากจนเกินไป มันใส่ใจได้นะครับว่าบางทีเราทานอะไรที่มันแพงเกินไปมันก็ไม่สมควร แต่ในบางวาระเราก็อย่าไปคิดเล็กคิดน้อยในเรื่องกิน เราก็กินไป พอถึงเวลาเราก็มาเข้ารูทีนเราก็อาจจะมาเซตการทานที่มันพอเหมาะพอควรได้ การอยู่การเที่ยว การเที่ยวก็เช่นเดียวกัน บางทีเราคิดว่าเราจะไม่ไปไหนเลย เราจะรอนู่นรอนี่ บางทีไอ้สิ่งที่เรารอนานเกินไปเนี่ย ถึงเวลานั้นเราอาจจะไม่มีโอกาสทำด้วยเงื่อนไขต่างๆมากมาย อย่างเช่น บางคนเคยคิดจะเก็บเงินรอเที่ยวมานาน อยู่ดีๆเจอโควิด เป็นไงฮะ หรือบางคนคิดจะทำอะไรสักอย่างที่สำคัญกับชีวิตซื้อนู่นซื้อนี่ เป็นมะเร็งขึ้นมา เพราะบังเอิญที่พูดเรื่องนี้ เพราะว่าเราไปอ่านหนังสือเรื่องสู้ดีวะ ตอนนี้ยังอ่านอยู่นะครับ จริงๆก็รู้บทเรียนของเขามาเยอะพอสมควรจากคำสัมภาษณ์ แต่ยิ่งอ่านก็ยิ่งทำความเข้าใจได้ว่าไอ้การคิดเล็กคิดน้อยในบางเรื่องมากเกินไปเนี่ย มันไม่ได้ช่วยอะไร แต่ก็เข้าใจอีกว่าบางคนเนี่ยให้ความสำคัญที่แตกต่างกัน เรามองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเล็กเรื่องน้อย แต่เขามองเป็นเรื่องใหญ่ เพราะมันมุมมองต่างกันนะครับ อันนี้เป็นเรื่องหนึ่งในเรื่องการคิดเล็กคิดน้อย เอาให้มันพอดีพอดีสมดุลกับเราสบายๆ แล้วก็อยากที่บอกว่าอย่าคิดเล็กคิดน้อยและด้อยค่าสิ่งใด ไอ้การด้อยค่าก็เหมือนกัน บางทีมันเป็นไอเดียความคิดเล็กๆที่เราพยายามจะทำสิ่งใหม่นะครับ แต่คนอื่นมามองว่าโอ้โหคิดอย่างนี้ได้ยังไง ไม่พัฒนา อย่างนี้ก็ขาดทุน อย่างนี้ก็แย่นะสิ นู่นนี่นั่น แต่บางทีถ้าเราไม่มีจุดเริ่มต้นที่จะทำเลย ทำสิ่งใหม่ๆเลย มันก็ไม่เกิดอะไรขึ้นมา มัวแต่คิดคิดคิดแล้วไม่ได้ลงมือทำสักอย่างนะครับไอ้ตรงนี้สำคัญมากฉะนั้นเราอย่าไปด้อยค่าความคิดใครบางทีเราเห็นความคิดของเขาเอ๊ะมันก็ไม่ถูกตามหลักวิชาหรือว่ามันก็อาจจะผิดนู่นผิดนี่นะครับอย่างน้อยเราก็ไม่ด้อยค่าแค่เราอย่างน้อยเขาก็ดีนะที่เขาคิดจะลงมือทำเราก็แค่ค่อยๆปรึกษาแนะนำว่าเอ๊ะอย่างนี้ดีไหมทำมาดีอยู่แล้วนะ แล้วก็ไอ้เรื่อง เขาเรียกตบหัวลูบหลังขู่ๆปลอบๆอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ต้องทำความเข้าใจดีๆบางคนทำอะไรสิ่งใหม่ๆเนี่ยนะครับเขาก็จริงๆเขาไม่ได้ต้องการสิ่งใดเขาก็แค่ตั้งใจที่จะทำแต่เมื่อคนอื่นมาเห็นเนี่ยถ้าเกิดเราไปตำหนิเขาแรงเกินไปมันก็น่าสงสารเขาเหมือนกันนะครับก็ไม่ได้อยากจะให้ชื่นชมอะไรมากมายก็แค่ทำความเข้าใจว่าอย่างน้อยเขาคิดดีในสิ่งที่ทำใหม่ๆเราก็อย่าไปด้อยค่าถ้าเราไม่ให้คำแนะนำเราก็อย่าไปว่าหรือถ้าเราให้คำแนะนำเขาได้ก็ดีแต่อย่างนุ่มนวลหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับอันนี้แหละคือความภาพรวมที่บอกคิดเล็กคิดน้อยได้ บ้างแต่ก็ให้มันสมควรแก่สถานะและเวลาไม่งั้นนะคนที่มีความทุกข์เนี่ยมันไม่ใช่ลำพังเราคนเดียวผมเชื่อว่าคนที่คิดเล็กคิดน้อยหรือด้อยค่าคนอื่นสิ่งแรกที่จะเจอคือความทุกข์ของตัวเองก่อนนะครับแต่มันไม่ได้เท่านั้นมันแพร่กระจายไปสู่คนรอบข้างใกล้เคียงให้อึดอัดแล้วก็ไม่สบายใจด้วยฉะนั้นสุดท้ายนะครับก็เราต้องฝึกฝนบางอย่างเราไม่รู้ตัวเองหรอกว่าเราทำอะไรลงไปผมก็จะไม่คิดเล็กคิดน้อยจนมากเกินไป นะครับแล้วก็ไม่มองผ่านมากเกินไปแล้วก็ไม่ด้อยค่า ใครและที่สำคัญอย่าด้อยค่าตัวเองไม่ว่าเราจะทำสิ่งใดโดนตำหนิติเตียนอะไรมากน้อยแค่ไหนเราก็อย่าด้อยค่าตัวเองให้ทำสิ่งนั้นและยึดมั่นสิ่งนั้น มันไม่ได้รอปลายทางจึงมีความสุขเราขอให้สุขระหว่างทาง นะครับฝึกฝนและทำไปด้วยกันครับ